Coinbase สงบนิ่ง ตลาดเกาหลีหันขวา แต่เหล่านักขุดกลับแย่งกันสะสม ราคาเจาะทะลุจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ Bitcoin จะพุ่งทะลุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ในรอบเดียวได้ไหม Ethereum นำทีมพุ่ง กลายเป็นเทศกาลแห่งความปั่น Bitcoin ยืนมองพลางๆ หัวเราะเบาๆ จะยังไงก็เป็นตัวพ่ออยู่ดี ซี ซี เพิ่งออกจากคุก ก็มีข่าวพัวพันกับทรัมป์ เบื้องหลัง meme coin มูลค่าการซื้อขายกว่า สองพัน ล้าน มีอะไรซ่อนอยู่ ค่าต้นทุนขุดถูกล็อกไว้แล้ว ผู้ทำลายราคาสำหรับวงการขุด Bitcoin มาแล้ว การขุด Bitcoin ไม่ใช่แค่เรื่องของรายใหญ่อีกต่อไป การแบ่งกำลังขุดจาก BTV คือสะพานใหม่สำหรับนักลงทุนรายย่อย ลอกการบ้านแต่ฉีกทิ้งกลางทาง Coinbase เผยเหตุผลที่ไม่กล้าทุ่มสุดตัวกับ Bitcoin ถึงจะไม่ all in แต่กำไรเพียบ Coinbase แอบซื้อ Bitcoin มูลค่าเกือบพันล้านดอลลาร์ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี คริปโตรายวัน กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้มีข่าวดีสำหรับชาวคริปโตในเอเชียมาฝากกันครับ นั่นก็คือแพลตฟอร์มเทรด NEXO จากออสเตรเลียที่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ได้เปิดตัวในเอเชียอย่างเป็นทางการแล้วครับ ทุกคนสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดแอปตอนนี้ และเทรดได้แบบไม่มีค่าธรรมเนียม แถมยังมีสิทธิ์ลุ้นรับโบนัสเทรดรวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ครับ ลองนึกถึง Coinbase เวอร์ชันออสเตรเลีย ที่จะมาช่วยปกป้องเส้นทางการลงทุนคริปโตของทุกคนครับ แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันครับ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเดือดจริงๆครับ จนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม มูลค่าสินทรัพย์ภายใต้การจัดการของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ก็ได้พุ่งทะลุ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ทำสถิติสูงสุดตั้งแต่เมษายน สองพันยี่สิบสี่ โดยสถาบันการเงินแบบดั้งเดิมครับ ก็เหมือนจะพร้อมเปิดใจกันปาร์ตี้ซื้อ Bitcoin กันเลยทีเดียวครับ โดยพอเรามาดูใน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา วันที่ สามสิบ เมษายน และวันที่ หก พฤษภาคม ได้มีเงินไหลออกไปถึง ห้าสิบหกจุดสาม และ แปดสิบห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ตามลำดับครับ ซึ่งช่วงที่เหลือคือโหมดทุ่มสุดตัว โดยเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้าครับ ได้มีเงินไหลเข้าสุทธิที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้า ล้านดอลลาร์ และสัปดาห์ที่แล้วครับ อีก เก้าร้อยสิบเก้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งเรียกได้ว่า อี ที เอฟ ดูดเงินเหมือนเขื่อนน้ำที่กำลังทะลักเข้ามาเลยครับ โดยพลังส่งขนาดนี้ก็ได้ทำให้ Bitcoin พุ่งแรงจาก เก้าหมื่นสองพัน ขึ้นไปถึง หนึ่งแสนสี่พัน ดอลลาร์ และทะลุแนวต้าน เก้าหมื่นหกพัน และ หนึ่งแสน ดอลลาร์ แบบไม่สนใครครับ โดยที่ตอนนี้ราคาเหลืออีกแค่ก้าวเดียว ก็จะถึงจุดสูงสุดตลอดกาลที่ หนึ่งแสน เก้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า ครับ โดยถ้าเศรษฐกิจมหภาคไม่มีอะไรพลิกล็อก ก็ไม่แน่ครับว่า Bitcoin อาจจะทะลุเพดานและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ก็เป็นได้ครับ ช่วงนี้ Bitcoin พุ่งทะลุ หนึ่งแสน ดอลลาร์ในทีเดียวครับ ซึ่งแม้แต่ Coinbase Premium Index ซึ่งเป็นตัวชี้วัดอารมณ์ตลาด ก็ยังดีดจากค่าลบกลับมาใกล้ศูนย์ทันทีครับ แต่ใน สอง วันที่ผ่านมาก็ได้เริ่มชะงัก ราคาวิ่งวนอยู่กลางทาง เหมือนตลาดกำลังลังเลครับว่าจะไปต่อหรือพักก่อนดี โดยที่อีกตัวชี้วัดหนึ่งครับอย่าง Korean Premium Index ก็ได้หักมุมครับ เพราะหลังจาก Bitcoin ทะลุ หนึ่งแสน ดอลลาร์ Indicator จากค่าบวกก็พลิกกลับมาเป็นลบครับ ซึ่งสะท้อนว่าบางคนเริ่มขายทำกำไร หรือป้องกันความเสี่ยงกันแล้ว โดยภาพรวมในตอนนี้ก็คือ ตลาดยังไม่เป็นเอกภาพครับ ความมั่นใจยังไม่เต็มร้อย ถ้าหากว่า Bitcoin พลาดท่าหล่นกลับมาต่ำกว่า หนึ่งแสน เมื่อไหร่ บอกเลยครับว่าวิ่งก่อนรอดก่อน ใครช้าขาดทุนแน่ครับ สัญญาณใหม่ล่าสุดในตลาดครับคือนักขุดเริ่มกักเก็บเหรียญกันแล้วครับ โดยทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ นักขุดได้ขายกันกระจายครับ แต่พอเข้าพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า กลับไม่ขายแล้วครับ แถมยังทยอยโอนเหรียญกลับเข้า wallet อีกต่างหาก ซึ่งนี่ครับคือการกลับลำครั้งแรกในรอบครึ่งปีเลยทีเดียวครับ และถ้าเราดูตัวเลขกันชัดๆ ในต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นักขุดถือ Bitcoin ประมาณ หนึ่งจุดแปดสี่ ล้านเหรียญ แต่ในสิ้นปีครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดแปด ล้านเหรียญ ซึ่งต่ำที่สุดในรอบปีครับ โดยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนพฤษภาคม ยอดค้างที่ หนึ่งจุดแปด ล้าน บี ที ซี ราคา Bitcoin ช่วงนั้นก็ได้ร่วงจาก หนึ่งแสน เหลือเพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน ดอลลาร์ครับ ซึ่งก็ทำเอาหลายคนหมดหวัง แต่พอเข้าเดือนพฤษภาคมเกมก็พลิกในทันทีครับ พอนักขุดได้เพิ่มการถือครองเป็น หนึ่งจุดแปดสาม ล้าน บี ที ซี และราคา Bitcoin ก็เด้งจาก เก้าหมื่นสี่พัน ขึ้นไปเป็น หนึ่งแสนสี่พัน ดอลลาร์แบบต่อเนื่องครับ ทำให้ตลาดกลับมาคึกคักในทันที โดยการที่นักขุดไม่ขายนั่นหมายความว่าพวกเขาเองก็เชื่อครับว่าราคายังมีลุ้นขึ้นไปต่อ โดยนักขุดที่มีประสบการณ์ทุกคนต่างจะรู้กันดีครับว่าเงินจำนวนมากเคลื่อนไหวก่อนกราฟซะอีกครับ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับเพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ สัปดาห์นี้วงการคริปโตมีดราม่าเดือดสุดๆครับ เพราะอยู่ดีๆ ประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์ได้ทวีตกลางดึกครับว่ามีความคืบหน้าใหญ่ในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน แล้วตลาดก็ระเบิดในทันทีครับ โดยที่ Ethereum ได้พุ่งขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และได้ทะลุ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ไปอย่างสวยงามครับ ซึ่งเรียกได้ว่า ทรัมป์ทวีตเมื่อไหร่ คริปโตก็แทบจะพุ่งในทันที และที่บ้ายิ่งไปกว่านั้นครับคือ ทวีตการเมืองแค่ทวีตเดียว แต่ดันไปปลุกตลาด altcoin ที่หลับไหลมานานให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับ โดยดัชนี altcoin season ได้พุ่งกลับมาเหนือระดับ สี่สิบ แต่จุดสูงสุดในรอบ สาม เดือนครับ ทุกคนเลยได้ตั้งคำถามว่า ฤดูกาล altcoin ที่เลื่องลือกำลังจะเริ่มต้นขึ้นจริงหรือเปล่า ซึ่งบอกตามตรงครับว่าตลาดในตอนนี้เหมือนกำลังเขียนบทซีรีส์ที่สนุกยิ่งกว่า Netflix ซะอีกครับ
นักวิเคราะห์นามว่ามิสเตอร์คริปโตคาดการณ์ว่าตลาดคริปโตจะพุ่งแรงอย่างระเบิดในช่วง สามถึงหก เดือนข้างหน้า โดยอ้างว่าออลต์คอยน์ทำกำไรได้วันละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะกลายเป็นเรื่องปกติในไม่ช้า แต่ในอีกมุมหนึ่ง ทูแลมโบรสกลับเตือนให้นักลงทุนระวัง เขามองว่ารอบนี้เป็นการพุ่งขึ้นจาก FOMO มากกว่าความเชื่อมั่นที่แท้จริง เพราะนักลงทุนรายย่อยยังไม่ได้แห่เข้ามาในตลาดอย่างจริงจัง และเงินทุนก็ยังหมุนเวียนเปลี่ยนมืออย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน เร็กเฟนเซอร์ นักวิเคราะห์อีกคนก็ยังไม่เชื่อว่าการฟื้นตัวในครั้งนี้จะแข็งแกร่งพอ เขาชี้ว่า Bitcoin ยังคงครองส่วนแบ่งตลาดถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และยังไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนว่ากระแสเงินสถาบันจะไหลออกจากเหรียญใหญ่ไปสู่ออลต์คอยน์ได้อย่างไร
现在已经有那些比特币和这个以太坊这和什么 Solana 和其他的等等。你可以说，呃，这些体系是新的国家，你可以说他们有自己的社区，他们有自己的币。我觉得一个更呃现实的未来就是每一个人还是会有自己的这个 identity。每
นักวิเคราะห์สายเทคนิคชื่อ Mustache ครับเพิ่งได้โพสต์กราฟพร้อมข้อความสุดมั่นใจว่า จังหวะของตลาดตอนนี้แทบจะเหมือนกับช่วงก่อนออตคอยจะพุ่งในปี สองพันสิบหก และ สองพันยี่สิบ ซึ่งอาจจะหมายความว่าปาร์ตี้คริปโตปี สองพันยี่สิบห้า ได้เริ่มขึ้นแบบเงียบๆแล้วก็เป็นได้ครับ แต่อย่าเพิ่งรีบกระโดดขึ้นรถด่วนโดยทางลัดนะครับ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ว่าใครจะขึ้นมาก็ได้ แต่ต้องผ่านด่านสำคัญถึง สาม ด่าน โดยด่านที่หนึ่งครับก็คือ Ethereum ต้องยืนอยู่เหนือระดับ สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ให้ได้ นี่คือเส้นสำคัญทางจิตวิทยาสำหรับเงินทุนสถาบันที่เคยไหลเข้าช่วง bull run ครั้งก่อนครับ และด่านที่สอง คือดัชนี Altcoin Season ต้องทะลุ เจ็ดสิบห้า ให้ได้ ถึงจะบอกได้ว่าประตูสวรรค์เปิดอย่างเต็มที่แล้ว และด่านที่สามครับ คือส่วนแบ่งตลาดของ Bitcoin หรือ Bitcoin Dominance ต้องร่วงต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเปิดทางให้เม็ดเงินไหลเข้าสู่ Altcoin ครับ โดยที่ในตอนนี้บรรยากาศของตลาดเหมือนกับฉากหนังสองอารมณ์ครับ โดยสายมองบวกตอนนี้เริ่มเลือกสีรถ Lamborghini ล่วงหน้าแล้วครับ ส่วนสายมองลบก็กำลังตรวจสอบครับว่ารั้วดาดฟ้ายังแข็งแรงอยู่ไหม แล้วใครคือผู้ชนะที่แท้จริง คือคนที่ไม่พูดเยอะครับ ไม่สร้างกระแส แค่วาง stop loss อย่างใจเย็น แล้วรอให้โอกาสพัดพาไปอย่างเงียบๆนั่นเองครับ วงการคริปโตเพิ่งมีข่าวใหญ่ระดับสะเทือนวงการครับ โดยที่ครั้งนี้ดราม่าหนักถึงขั้นซีรีส์ House of Cards ยังต้องหลบครับ เพราะกลุ่มวุฒิสมาชิกเดโมแครตได้ยื่นข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการ โดยอ้างว่าครอบครัวทรัมป์ได้จับมือกับ Binance สร้างพันธมิตรคริปโตขึ้นมา และไฮไลท์ของเรื่องนี้ครับก็คือธุรกรรมมูลค่ามหาศาลกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็ได้ถูกโอนผ่าน Binance โดยใช้ Stablecoin ที่ครอบครัวทรัมป์พิมพ์เหรียญเองกับมือ ทุกคนยังจำ Binance ได้ใช่ไหมครับ แพลตฟอร์มที่ขึ้นหน้าข่าวคดีความในสหรัฐบ่อยยิ่งกว่านักการเมืองซะอีกครับ โดยย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสาม บริษัทได้ถูกปรับถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์ จากข้อหาฟอกเงิน และอดีต ซี อี โอ อย่าง ซี ซี ยังต้องเข้าไปใช้ชีวิตในคุกนานถึง สี่ เดือนครับ ก่อนที่จะออกมาโดยมีข้อตกลงคุมประพฤติเป็นเวลา สาม ปี แต่ยังไม่ทันไรครับ พอเขาพ้นโทษออกมา Binance ก็ดูเหมือนจะเริ่มตีซี้กับครอบครัวทรัมป์ในทันทีครับ โดยเบื้องหลังทั้งหมดมีบริษัทที่ชื่อว่า World Liberty Financial เป็นคนดำเนินการ และที่ชวนอึ้งยิ่งไปกว่านั้นครับ คือพวกเขาไม่ได้ปิดบังอะไรเลย เว็บไซต์ทางการยังขึ้นชื่อโดนัลด์ทรัมป์และลูกชายทั้งสามคนว่าอยู่ในทีมที่ปรึกษาอย่างชัดเจน ถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็ยากที่จะเชื่อได้จริงๆครับ เพราะถ้าไม่ใช่ข่าวจริง ก็คงไม่มีคนเขียนบทคนไหนที่จะกล้าจินตนาการอะไรที่บ้าบิ่นขนาดนี้แน่นอนครับ
最近大家都骂这个 B N B 干的不太行啊，但是我们还是做了一件不错的事情，就是这个呃 U S D One，嗯，刚刚已经发了二十一亿美金在这个 B N B 链上了，然后呢，所以这个 B U S D 没有了，但是呢 U S D One 我们有了新的合作方。
กลุ่มสมาชิกวุฒิสภานำโดยเอลิซาเบธ วอร์เรน วุฒิสมาชิกจากพรรคเดโมแครต ได้ส่งจดหมายถึงกระทรวงการคลังและกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐ โดยตั้งคำถามว่าครอบครัวทรัมป์กำลังใช้สเตเบิลคอยน์ของตัวเองในการฟอกเงินหรือไม่ และ Binance ใช้ความสัมพันธ์ทางการเมืองในการหลบเลี่ยงการกำกับดูแลหรือไม่ จดหมายฉบับนี้ยังตั้งข้อกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่อดีต ซี อี โอ ของ Binance หรือ ซี ซี อาจได้รับการอภัยโทษจากประธานาธิบดี ทั้งกระทรวงการคลังและ Binance ยังไม่ได้ให้คำตอบ ขณะที่กระทรวงยุติธรรมปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับการสอบสวนที่ยังไม่เปิดเผยถึงผลตัดสิน โดยสมาชิกสภานิติบัญญัติเตือนว่าหากไม่ได้รับคำชี้แจงที่น่าพอใจ พวกเขาจะพิจารณาเริ่มการสอบสวนเพิ่มเติม หรือแม้กระทั่งการผลักดันให้มีการไต่สวนในรัฐสภา
นี่ไม่ใช่แค่การสอบสวนคดีครับ แต่เป็นการเผชิญหน้าทางการเมืองในสภาคองเกรส เช่นเดียวกับที่พรรครีพับลิกันพยายามผลักดันกฎหมายที่เป็นมิตรกับคริปโต ฝ่ายเดโมแครตเองครับก็ได้โต้กลับด้วยการขัดขวางกฎหมายนี้ครับ โดยได้ระงับการดำเนินการและหันมาสืบสวนทรัมป์กับ Binance แทน ซึ่งในตอนนี้ครับ Binance ก็ยังคงเงียบอยู่ กระทรวงการคลังก็ไม่ได้ออกมาแถลง และทุกคนก็เหมือนกำลังอยู่ในโหมดปิดเสียง โดยบรรยากาศทั้งหมดนี้ครับซึ่งทำให้รู้สึกถึงความวิตกกังวลว่านี่คือบทล่าสุดในสงครามทางการเมืองระหว่างสองพรรค โดยทุกครั้งที่ทรัมป์ทำอะไรครับฝ่ายเดโมแครตก็จะขัดขวาง เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่สามารถเดินหน้าต่อได้อย่างราบรื่น โดยก่อนหน้านี้ครับคุณอาจจะดูทวิตของอีลอน มัสก์คือวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของวงการคริปโต แต่ในตอนนี้ครับทุกคนควรที่จะติดตามการไต่สวนในสภาคองเกรส เพื่อรับการอัปเดตสดๆ ซึ่งดราม่านี้ครับมันตื่นเต้นยิ่งกว่าการที่ Bitcoin ขึ้นไปถึง หนึ่งแสนสามพัน ดอลลาร์ซะอีกครับ และอย่าลืมเส้นตายสำคัญครับ เพราะภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม รัฐบาลสหรัฐต้องตอบกลับ หากมีการเปิดเผยว่าครอบครัวทรัมป์เกี่ยวข้องกับ Binance ในการทำธุรกิจที่ไม่ชอบมาพากล โดยผลที่ตามมาก็คงไม่ใช่เรื่องขำๆแน่นอนครับ เพราะเรากำลังพูดถึงการปราบปรามด้านการกำกับดูแล ระดับระเบิดนิวเคลียร์เลยครับ ข่าวอื้อฉาวด้านเงินทุนและการเมืองของทรัมป์และ Binance ที่อาจจะถูกปรับหลายพันล้านดอลลาร์นั่นเองครับ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ เครือข่าย Bitcoin ได้ทำการปรับตัวเองแบบเงียบๆครับ โดยได้ลดค่าความยากในการขุดลง สามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ที เพราะอะไรนะหรอ นั่นก็เพราะค่า hash rate เฉลี่ยทั้งเครือข่ายครับ ได้ลดลงมาอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ห้า อี เอช ต่อวินาทีนั่นเองครับ ซึ่งนักขุดบางรายก็เจอค่าไฟแพงเกินไป บางคนก็ใช้เครื่องขุดรุ่นเก่าที่ไม่คุ้มทุน หรือบางคนครับถึงกับยอมแพ้เพราะราคาตลาดไม่เอื้ออำนวย เลยเลือกที่จะพักฟื้นถอนเครื่องออกมาชั่วคราว ระบบของ Bitcoin ก็เลยมองว่ากำลังประมวลผลไม่พอ ก็เลยต้องเปิดไฟเขียวลดระดับความยากลงครับ เพื่อให้ยังคงขุดบล็อกใหม่ๆได้ทุกๆ สิบ นาทีอย่างเสถียร โดยถ้าดูจากแนวโน้มนี้ครับอีกประมาณ ห้า วัน ก็น่าจะมีการปรับอีกครั้ง และข่าวดีก็คือ ในฝั่งของเครื่องขุดหรือไมเนอร์ ตอนนี้มีข่าวเชิงบวกออกมา ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสให้สายขุดฟื้นตัวกลับมาลุยได้อีกครั้งนั่นเองครับ
คราวนี้ บี ที วี เปิดตัวราชาแห่งเครื่องขุดที่คุ้มค่าสุดๆ หรือรุ่นเรือธง เอ็กซ์ วัน Pro ให้กำลังขุดสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ ที ใช้ไฟเพียง สี่พันแปดสิบ โวลต์ ราคาเพียง ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือราคาแค่ครึ่งหนึ่งของเครื่องขุดในระดับเดียวกันกับ Bitmain รวมค่าผ่านศุลกากร ค่าขนส่ง และบริการดูแลตลอดชีพไว้ครบจบในราคาเดียว รุ่น เอ็กซ์ วัน ธรรมดา ให้กำลังขุด สองร้อย ที ใช้ไฟ สามพันเก้าร้อย โวลต์ ราคาขาย สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ต้นทุนต่อ หนึ่ง Bitcoin อยู่ที่ราว เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าราคาตลาดในตลาดรองอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ บี ที วี ยังเปิดตัวเครื่องขุดขนาดเล็กอย่าง เอ็กซ์ วัน mini และรุ่นพิเศษสำหรับขุด Dogecoin อย่าง Alpha วัน เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของนักขุดทุกระดับ ตั้งแต่มือใหม่ไปจนถึงมือโปร
老矿工都知道，Flip 的矿场已经四年半没有停过机了。本轮矿业同步实现基础设施升级，所有新售矿机均部属于北美矿场，具备更高稳定性与合规性。值得一提的是，参与购买本次活动机型，充值金额将获得等比例赠送，且无上限，切实降低挖矿运营成本。
พวกเรารับประกันเลยครับว่าถ้าไม่ใช่ภัยธรรมชาติระดับแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด เครื่องขุดของคุณก็จะทำงานได้อย่างต่อเนื่องตลอดอายุการใช้งาน และถ้าวันไหนเกิดปัญหาขึ้นจริงๆ ก็ไม่ต้องห่วงครับ ทางเราจะใช้พลังประมวลผลจากสถานที่อื่นมาทดแทนให้ทันที โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายซ่อมแซมตลอดชีพ ตั้งแต่ขั้นตอนการผ่านศุลกากรไปจนถึงการติดตั้งใช้งาน ทุกอย่างมีข้อกำหนดชัดเจนครับ และที่พีคก็คือ ตอนนี้กำลังขุดของ Bitcoin เพิ่งถูกปรับลดลง ซึ่งบอกเลยครับว่าเรื่องนี้ถือว่าไม่เล็กเลยครับ เพราะสำหรับนักขุดมันแปลว่า จากเมื่อก่อนอาจจะต้องขุด หนึ่งร้อย ครั้งถึงจะเจอบล็อก แต่ในตอนนี้ครับอาจจะขุดแค่ แปดสิบ ครั้งก็เจอแล้ว เท่ากับมีโอกาสทำกำไรเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ และถ้าคนแห่เข้ามาขุดเยอะขึ้น Bitcoin ในตลาดก็อาจจะเพิ่ม ถ้าคนซื้อไม่เยอะตาม ราคาก็อาจจะตกลงได้ครับ แต่สำหรับคนที่มีเครื่องขุดอยู่ในมือ ก็แทบจะไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ เพราะราคาขึ้นก็เท่ากับกำไรงามๆ ราคาลงก็เท่ากับต้นทุนการขุดยิ่งถูกลง ซึ่งไม่ว่าจะทางไหนนักขุดก็ได้เปรียบกว่าครับ Bitcoin จากที่เคยเป็นเหรียญรากหญ้าครับ แต่ในตอนนี้ได้พุ่งทะยานกลายเป็นทองคำดิจิตอลที่ราคาพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว และแรงจนหลายคนตื่นตัวครับ โดยที่ผู้คนที่เริ่มมองเห็นโอกาสนี้ก่อนใคร ก็คือ Michael Saylor ซี อี โอ ของ Strategy ที่ไม่รอช้าครับ ทุ่มเงินก้อนใหญ่ไปกับการซื้อ Bitcoin และผลลัพธ์ก็น่าทึ่งเป็นอย่างมากครับ เพราะทั้งบริษัททำกำไรได้อย่างมหาศาล จนเขาได้กลายเป็นเจ้าพ่อ Bitcoin ในวงการ โดยหลังจากที่เห็นว่าเซเลอร์รวยได้ขนาดนี้ หลายบริษัทครับก็ได้เริ่มลอกการบ้านเขาด้วยการออกหุ้น ออกบอนด์หรือระดมทุนต่างๆ และเอาเงินทั้งหมดไปซื้อ Bitcoin พร้อมกับดันราคาหุ้นให้ขึ้นไปด้วยกันครับ ซึ่งจนถึงตอนนี้มีมากกว่า หนึ่งร้อย บริษัทมหาชน สี่สิบ ผู้จัดการ อี ที เอฟ ยี่สิบหก บริษัทเอกชน และ สิบสอง ประเทศออกมาประกาศครับว่า พวกเราก็ได้เข้าร่วมเกมนี้แล้ว โดยแม้กระทั่ง Coinbase ครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการเทรดคริปโต ระดับแนวหน้าของวงการ ก็แทบจะอดใจไม่ไหวครับ ถึงกับมีการคิดแวบขึ้นมาว่า หรือเราจะเอาทุกอย่างเทใส่ไป Bitcoin เหมือนกับเซเลอร์ดีไหม
ตามที่สื่อจากสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยออกมา ซี อี โอ ของ Coinbase Brian Armstrong ได้เปิดเผยในที่ประชุมผ่านวิดีโอเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ว่า ในช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมา บริษัทเคยพิจารณาอย่างจริงจัง ที่จะจัดสรรเงินลงทุนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ในคริปโตเคอเรนซี โดยเฉพาะ Bitcoin อย่างไรก็ตาม หลังจากการจำลองความเสี่ยงและการวิเคราะห์กลยุทธ์หลายรอบ ทีมผู้บริหารก็ได้ตัดสินใจยกเลิกแผนที่มีความเสี่ยงสูง เนื่องจากราคาของ Bitcoin มีความผันผวนอย่างมาก หากบริษัทลงทุนมากเกินไป และตลาดเกิดการตกต่ำ บริษัทอาจเผชิญปัญหาสภาพคล่องและขาดแคลนเงินสดได้ ซึ่งอาจทำให้สูญเสียความสามารถในการดำเนินงานได้ Coinbase มองว่ากลยุทธ์นี้แทบจะเป็นการเสี่ยงทั้งหมด อาจทำลายรากฐานการพัฒนาของบริษัทในช่วงแรกได้อย่างสิ้นเชิง
We were seeing uh, large Fortune five hundred companies buying B T C or stable coins, you know, on their balance sheet. We see almost Everyone saying that they're either looking to, you know, build a blockchain or working on a private blockchain solution for their company on how to decentralize their data.
แม้ว่า Coinbase จะไม่ได้ทุ่มเงินทั้งหมดไปกับ Bitcoin ครับ แต่พวกเขาก็ยังไม่หยุดดำเนินการ ในรายงานสำหรับผู้ถือหุ้นไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทได้ใช้เงินไป หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อซื้อคริปโตเคอเรนซี โดยยังคงให้ความสำคัญกับ Bitcoin เป็นหลักครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เปิดเผยตอนนี้ Coinbase มี Bitcoin อยู่ใน Wallet ที่ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ ซึ่งมีมูลค่าประมาณ เก้าร้อยแปดสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐตามราคาปัจจุบัน ซึ่งโดยมูลค่ารวมการลงทุนในคริปโตทั้งหมดก็ได้ทะยานไปถึง หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์แล้วครับ ซึ่งก็ได้ทำให้ Coinbase กลายเป็นเจ้าของ Bitcoin รายใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ เก้า ของโลก โดยตามหลังบริษัท Strategy ผู้ขุด Bitcoin ยักษ์ใหญ่อย่าง Mara Holding และบริษัทรถยนต์ไฟฟ้า Tesla และ ซี อี โอ อย่าง Brian Armstrong ก็ทำได้อย่างรอบคอบและมีความเด็ดขาดมากในครั้งนี้ครับ
ชอ ผู้ก่อตั้ง เอ ไอ สิบหก ซี โพสต์ทวิตเตอร์ว่า เขาได้เปิดตัวตัวแทนอัตโนมัติชื่อว่า Autonomous Starter ซึ่งผู้ใช้งานสามารถใช้ source code บน GitHub ในการสร้างตัวแทนที่จะควบคุมคอมพิวเตอร์ได้อย่างสมบูรณ์ จากข้อมูลล่าสุด มูลค่าตลาดของ Bitcoin ได้แซงหน้า Amazon ขึ้นมาอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นสู่อันดับที่ ห้า ของสินทรัพย์กระแสหลักทั่วโลก โดยเป็นรองเพียงแค่ทองคำ Apple Microsoft และ Saudi Aramco ตามข้อมูลจากเว็บไซต์กระทรวงการคลังของเอลซัลวาดอร์ ประเทศได้เพิ่มการถือครอง Bitcoin จำนวน แปด เหรียญในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา ปัจจุบันเอลซัลวาดอร์ถือครอง Bitcoin รวมทั้งสิ้น หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งแปด เหรียญ คิดเป็นมูลค่ารวมประมาณ หกร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากกรณีนโยบายภาษีล่าสุดของสหรัฐ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ชิเงรุ อิชิบะ กล่าวเมื่อวันที่ สิบสอง ตามเวลาท้องถิ่น ระหว่างการประชุมคณะกรรมการงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรว่า รัฐบาลญี่ปุ่นจะเตรียมรับมืออย่างรอบคอบและรัดกุม พร้อมย้ำว่าหากจำเป็น ญี่ปุ่นจะไม่ลังเลที่จะดำเนินมาตรการเพิ่มเติม ตามข้อมูลล่าสุด กองทุน ไอบิท ของ BlackRock มียอดเงินไหลเข้าสุทธิติดต่อกันถึง ยี่สิบ วัน กลายเป็นสถิติการไหลเข้าต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดของ อี ที เอฟ Bitcoin แบบ Spot ในปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน โดยในขณะนี้ Goldman Sachs เป็นผู้ถือครองรายใหญ่ที่สุดของกองทุน ไอบิท
เอาละครับ และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโตบล็อกเชนและเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับรวมไปถึงรายการ บี ที วี Insight Podcast ที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านคริปโตมานั่งพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการ แล้วทุกคนเลยครับอยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ และถ้าหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกครับและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ แล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ